เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเราจะต้องคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษเลย ตามหลักความเป็นจริงแล้วคนที่จะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคนที่ยังไปไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยมันดูแบบ วู้มันก็ดูยากเหมือนกันนะและการที่จะคิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันต้องทำยังไง จริงๆปัญหาของการที่เราคิดเป็นภาษาไทยก่อนแล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษออกมาไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะเราคิดเป็นภาษาไทย แต่มันเป็นการที่เราคิดในแบบไทยๆมันก็เลยทำให้เราพูดออกมาในแบบฝรั่งไม่ได้อ่ะผมจะบอกอย่างนี้ ถ้าเราคิดในแบบไทยๆนะครับ ยกตัวอย่างคำถามที่เราชอบถามกันก็คือ คุณเป็นคนที่ไหน อย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่ไหนนะฮะนี่คือภาษาไทย ทีเนี้ยคำว่าคุณเป็นคนที่ไหนเนี่ยเราจะไปพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเอาจริง ๆ เลยมันก็คือพูดไม่ได้นะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาไม่ได้ถามว่าคุณเป็นคนที่ไหน แต่ภาษาอังกฤษเขาจะถามว่า คุณมาจากที่ไหน อ่าหรือถ้าจะเรียงภาษาให้ถูกตรงเป๊ะๆก็คือที่ไหนที่คุณมาจาก เห็นไหมฮะถ้าเราคิดว่าคุณเป็นคนที่ไหน เราจะนึกประโยคภาษาอังกฤษไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนนิดนึงมาคิดในแบบของภาษาอังกฤษก็คือคุณมาจากที่ไหน ภาษาอังกฤษมันก็คือ where are you from คือถ้าคุณเป็นคนที่ไหนเนี่ยมันก็จะเป็น who what are you who อะไรอะคือมันนึกไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราฝึกมาคิดในแบบที่ เป็นสำนวนของฝรั่งกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือการเรียงประโยคของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันต่างกัน มันมีการเรียงไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราถามคำถาม อย่างเช่น แม้แต่คำถามง่ายๆ ที่ถามว่าคุณกำลังจะไปไหนเนี่ย ภาษาไทยคือคุณกำลัง จะไปที่ไหนใช่ไหมครับ แต่ภาษาอังกฤษเขาจะถามว่าที่ไหนที่คุณกำลังไป Where are you going เห็นไหมฮะเขาจะเอาใจความสำคัญที่ต้องการถามเนี่ยมาไว้ข้างหน้าอ่าคืออะไรเมื่อไหร่ที่ไหนทำไมอย่างไรอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าประโยคทั้งหมดเลย สังเกตไหมคุณเข้านอนเมื่อไหร่ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นเมื่อไหร่ที่คุณเข้านอน When do you go to bed ใช่ไหมฮะ คือเขาจะเอาเมื่อไหร่ก่อน เพราะว่าสิ่งที่เขาอยากรู้คือเมื่อไหร่ ใช่ไหม หรือคุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน อย่างเงี้ยฮะ ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นบ่อยแค่ไหนที่คุณออกกำลังกาย How often do you exercise อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ คือเขาจะเอา how often บ่อยแค่ไหนเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะถามอะไรที่เป็นการถามว่าบ่อยแค่ไหนนะครับ เขาก็จะเอา how often มาไว้ข้างหน้าก่อน แล้วก็ต่อด้วยสิ่งที่อยากรู้ว่าบ่อยแค่ไหน How often do you learn English บ่อยแค่ไหนที่คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษ อ่าหรืออย่างเช่น โรงพยาบาลอยู่ไกลจากบ้านคุณแค่ไหน อย่างเงี้ย ในภาษาอังกฤษเขาก็จะต้องเป็น มันไกลแค่ไหนจากบ้านคุณถึงโรงพยาบาล เห็นไหมฮะ คือมันสลับกันเลยนะครับ มันก็จะเป็น how far is it from your house to the hospital คือ how far ขึ้นมาก่อน เพราะเราอยากรู้ว่าไกลแค่ไหน จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น how far จากตรงนี้ถึงตรงนี้ อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยคือวิธีการที่เราจะคิดเป็นภาษาอังกฤษได้รวดเร็วนะครับ หรือการที่เราจะคิดเป็นภาษาไทยแล้วพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้รวดเร็วเนี่ย มันต้องเริ่มจากการที่เราคิดภาษาไทยในรูปแบบของภาษาอังกฤษซะก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องฝึกฝนคิดบ่อยๆ ซึ่งวิธีการฝึกนะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเป็นประโยคคำถามเนี่ย มันก็จะขึ้นต้นด้วยสิ่งที่อยากรู้ก่อนเลยว่า what อะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ how อย่างไร why ทำไม อย่างเงี้ยฮะ มันก็จะขึ้นด้วยสิ่งที่อยากรู้ก่อน แล้วค่อยต่อด้วยอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะ อย่างเช่น what time do you wake up นะฮะ เวลาเท่าไหร่ที่คุณตื่นนอน หรือ what time does the movie start เวลาเท่าไหร่ที่หนังเริ่มฉาย อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ คือสิ่งที่เขาอยากรู้คือเวลา เขาก็จะเอาเวลามาไว้ข้างหน้าเลย ถามว่า what time เวลาเท่าไหร่ เราลองเอาประโยคภาษาอังกฤษที่มันมีอยู่แล้วนะครับ จากหนังสือ จากในเว็บไซต์ หรือจากอะไรก็ได้ที่เราหาได้นะครับ เราลองมาแปลดูนะครับ ลองมาแปลดูแล้วเราสังเกตดูว่า เอ้ย มันเรียงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยๆ เอาประโยคที่เราแปลลองมาเปลี่ยนตอนท้ายมันดูนะครับ เราจะเห็นว่า เอ๊ะตอนต้นมันเหมือนกันเนี่ย ตอนท้ายมันสามารถเปลี่ยนไปได้แบบเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเริ่มจะคิดเป็นภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นนะครับ คือแปลจากไทยเป็นภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้น ทั้งๆที่มันก็คือเริ่มจากการคิดเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกการคิดเป็นภาษาไทยไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราพูดเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ เราเพียงแค่คิดให้มันถูกก่อนนะครับ เรียงประโยคในภาษาไทยให้มันเหมือนในแบบของฝรั่งที่มันจะทำให้เราคิดเป็นภาษาอังกฤษง่ายขึ้น โอเค ถ้าชอบเทคนิคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง UNFOX English ของเราไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ UNFOX English สามารถดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท unfox english ดอท คอม หรือว่าจะแอดไลน์ด้านล่างวิดีโอนี้เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ฝึกแบบนี้มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แล้วอยากจะเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้ววิธีการฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษแบบที่เป็นภาษาอังกฤษจินตนาการเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วสามารถกดเข้าไปดูได้ที่รูปตัว ไอ มุมขวาบนตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมแลกต้ากับ UNFOX English ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again next time. Goodbye.